อ้าวตรวจสอบความเรียบร้อยครับ Isuzu D-Max Euro 2 นะครับคันนี้ครับ
ดูดีแมท
รีแมพสเต็ปใช้งานครับเป็นรถขนส่งเชิงพาณิชย์นะครับ
เสียงดัง ต้องเล่นเครื่อง
รถมีท่อนะครับ อ้าว มีท่อครับ แล้วก็ ท้ายรางครับทำท้ายรางสเต็ปใช้งานแอบซิ่งนะครับคันนี้ เป็นรถขนส่งเชิงพาณิชย์ครับ ดูคันเร่งนะครับ คันเร่งตึงๆครับ ฟังเสียงมันตัดดูนะครับ อ้าวประมาณนี้นะครับ อ้าวลูกค้าเคาะอีกทีหนึ่ง อ้าว มันตัดประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ